นะครับวันนี้ก็จะพามาดูอาการหางกระตุกนะครับ ของรถรุ่น แอล ห้าสิบ นะครับว่าเกิดจากจากสาเหตุอะไรนะครับที่มันกระตุก วันนี้ก็มากับทีมงานนะครับ นี่นะครับตอนนี้ทีมงานกำลังจะล้างอยู่ครับ ช่างเล็กโมดิฟายนะครับ หางกระตุกก็ มีหลายสาเหตุเหมือนกันนะครับสาเหตุแรกก็นี่ เป็นโอลิงลูกสูบนะครับ หมดสภาพนะครับ จากการใช้งาน ให้ดูนะครับนี่มันเป็นเหลี่ยมเลยนะครับ เสื้อก็ลูกสูบก็จะเป็นรอยนิดนึงนะครับเพราะว่า โอลิงมัน หมดนะครับ ก็ทำให้ลูกสูบ เสียดสีกับเสื้อนิดหน่อยนะครับดีเสื้อไม่เป็นรอยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยน โอลิงแล้วก็ backup กันกลับนะครับ ใหม่หมดเลย ส่วน ตัวเสื้อก็ไม่เป็นไรครับ นี่เสื้อของเราก็ เรียบกริบนะครับไม่ต้องขัด อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับถ้าเสื้อเป็นรอยก็ก็เป็นสาเหตุทำให้หางกระตุกได้นะครับ สาเหตุก็มีเยอะครับ ก็ ทำหาเอานะครับ ไม่มีสูตรตายตัว อันนี้เราก็จะเปลี่ยน บูท ทองเหลืองนะครับเพลาแขนยกเพราะว่ามี รั่วซึมก็เปลี่ยนไหนๆก็เปิดฝาไฮแล้วนะครับ เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าหมดเลย ยกเซตนะครับ รับจบเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ล้างอยู่ สาเหตุก็หลักๆก็จะเป็นโอลิงลูกสูบนะครับพวก control อะไรพวกนี้ก็มีส่วนน้อยนะครับที่จะเป็น ถ้ารถ เก่าๆนะครับก็จะ ต้องเช็คดู หลายสาเหตุนะครับก็มันไม่มีสาเหตุตายตัวที่ทำให้ หางมันกระตุกได้นะครับแต่สาเหตุหลักๆก็จะเป็นที่โอลิงลูกสูบนะครับ ก็จะเกิดจาก ชิ้นส่วนนะครับมันเสื่อมสภาพจากการใช้งาน ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับรถใช้งาน แต่อย่าให้มันกระตุกนานนะครับถ้ากระตุกไปนานๆนะครับ ถ้ายังฝืนใช้ก็เสื้อสูบก็จะเป็นรอยนะครับ ก็จะทำให้ จะได้เปลี่ยนเสื้อสูบ เสื้อฝาไฮใหม่นะครับ